ทำไมเราถึงนอนละเมอ ควรปลุกให้ตื่น หรือไม่ แม้ว่าจะเป็นเรื่องน่าอายที่บางคนมีอาการนอนละเมอในตอนเด็ก หรือบางคนอาจจะยังนอนละเมออยู่แม้ว่าจะอยู่ในวัยผู้ใหญ่แล้ว และทุกคนรู้จักกับอาการนอนละเมอกันเป็นอย่างดี ทั้งเป็นเอง หรือเห็นคนรอบข้างเป็น แต่เชื่อว่าหลายคนน่าจะยังไม่ทราบเหตุผลว่าทำไมเราถึงนอนละเมอ ลุกขึ้นมาทำนู่นนี่ได้มากมาย และเราควรปฏิบัติตัวอย่างไรกับคนที่นอนละเมอ รวมถึงวิธีป้องกันการนอนละเมออีกด้วย เห็นไหมว่าแม้ว่าทุกคนจะรู้จักอาการละเมอ แต่ก็ยังไม่ทราบเรื่องของการละเมออีกมากมายเลยทีเดียว นอนละเมอเกิดจากอะไร สาเหตุของการนอนละเมอยังไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนว่าเกิดจากอะไร แต่สันนิษฐานว่าอาจเกิดจากการนอนหลับไม่สนิท ถูกรบกวนขณะนอน ความเครียด วิตกกังวล อาการเป็นไข้ไม่สบาย อยู่ในภาวะซึมเศร้า เมาค้าง หรือเป็นผลข้างเคียงจากการใช้ยาระงับ หรือกล่อมประสาท ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว อาจมีความเสี่ยงในการนอนละเมอจากอาการข้างเคียงของโรคต่างๆที่เป็นอยู่ เช่น ภาวะการหยุดหายใจขณะหลับ ผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะง่วงนอนมากเกินไป นาราคาเลปซี่กลุ่มอาการขาอยู่ไม่สุข restless leg syndrome ที่ทำให้ผู้ป่วยรู้สึกรำคาญขาของตัวเองจนนอนไม่ค่อยหลับ โรคกรดไหลย้อน ภาวะต่อมไทรอยด์ทำงานเกิน ไฮเพอร์ไทรอยดิซึม หรือปวดหัวไมเกรน เป็นต้น นอกจากนี้กรรมพันธุ์ก็เป็นส่วนหนึ่งของอาการนอนละเมอได้ เพราะหากมีคนในครอบครัวที่มีอาการนอนละเมอ จะทำให้เรามีความเสี่ยงในการนอนละเมอมากขึ้นถึง 10 เท่า รวมไปถึงสิ่งเร้าใจภายนอกที่กระตุ้นให้เกิดอาการนอนละเมอได้ อาจมีตั้งแต่การอ่าน ชมละคร ภาพยนตร์สยองขวัญ หรือภาพน่ากลัวก่อนนอน ที่ทำให้สมองและจิตใจถูกรบกวนจนทำให้นอนหลับไม่สนิท จนเกิดอาการนอนละเมอได้เช่นกัน นอนละเมอมีอาการอย่างไร ผู้ที่มีอาการนอนละเมอจะเริ่มมีอาการละเมอหลังจากนอนหลับไปแล้ว 1-3 ชั่วโมง และจะเริ่มมีอาการละเมอหลังจากนอนหลับไปแล้ว 1-3 ชั่วโมง หรือเกิดอาการนอนละเมอในช่วงหลับลึกนาน REM sleep อาการของการนอนละเมอ มีตั้งแต่อาการเล็กๆน้อยๆอย่างการพูดพึมพำขณะหลับ ละเมอฝันผวาขยับร่างกายไปมา ส่งเสียงร้องขณะที่ตายังหลับอยู่ รู้สึกเหมือนอยู่ในภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นแต่ขยับร่างกายไม่ได้เหมือนถูกผีอำ ละเมอพูดไปเรื่อยๆไปจนถึงลุกขึ้นเดินไปเดินมา ย้ายสิ่งของ พูดคุย ทำกิจกรรมต่างๆจนเหมือนกำลังใช้ชีวิตตามปกติ บางรายอาจถึงขั้นลุกขึ้นมาแต่งตัว ทานอาหารได้เช่นกัน แต่ระยะเวลาในการละเมอจะไม่นานนัก ราวๆไม่กี่นาที และส่วนใหญ่คนที่นอนละเมอจะสามารถเดินกลับไปนอนต่อที่เตียงได้เอง นอนละเมอ อันตราย หรือไม่ ปกติแล้วอาการนอนละเมอมักเกิดขึ้นในช่วงวัยเด็ก และจะค่อยๆหายได้เองเมื่อโตเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น แต่ก็มีบางรายที่ยังมีอาการนอนละเมอในวัยผู้ใหญ่ การนอนละเมอเป็นเพียงความผิดปกติของการนอนหลับเท่านั้น ไม่มีอันตรายอะไรต่อร่างกายร้ายแรงมาก เพียงแต่อันตรายที่เกิดขึ้น อาจมาจากอาการที่เกิดหลังจากนอนละเมอ นั่นคือ การออกมาเดินในที่ที่อันตราย เช่น ใช้มีดในห้องครัว ละเมอปีนหน้าต่าง ระเบียงบ้าน เดินลงบันได เปิดประตูเดินออกจากบ้าน เป็นต้น ดังนั้นควรเฝ้าระวังอากัปกิริยาของคนที่ละเมอเอาไว้ให้ดี ปลุกคนนอนละเมอกลางคันเลยดีไหม คำถามนี้น่าจะอยู่ในความสงสัยของใครหลายคน ว่าเราสามารถปลุกให้เขาตื่นจากการนอนละเมอในขณะที่เขากำลังทำกิจกรรมอยู่ได้ หรือไม่ คำตอบคือ ได้ แต่ไม่ควร เพราะเขาอาจไม่ตื่น และหากเขาตื่น อาจทำให้เขามีอาการมึนงงจนกว่าจะหลับลงได้อีกครั้งก็ใช้เวลานานกว่าเดิม หรืออาจจะนอนไม่หลับไปตลอดคืน โดยเฉพาะเด็กเล็กอาจจะร้องไห้งอแงอีกนานกว่าจะหลับอีกครั้ง เพราะอาจเกิดความกลัวขึ้นได้ ดังนั้นทางที่ดีที่สุดคือระมัดระวังความปลอดภัยให้เขา แล้วพยายามพาเขากลับมานอนที่เตียงโดยไม่ต้องปลุกให้ตื่น จะทำให้เขากลับมานอนหลับต่อได้ง่าย และรวดเร็วกว่า ข้อปฏิบัติต่อคนที่มีอาการนอนละเมอเป็นประจำ ส่วนใหญ่อาการนอนละเมอจะไม่ได้เกิดเพียงครั้งสองครั้งแล้วหยุด อาจจะมีอาการนอนละเมอเรื่อยๆราวๆ 2-4 ครั้งต่อสัปดาห์ หรืออาจจะน้อย หรือมากกว่านั้น สิ่งที่เราควรทำคือ จดบันทึกเวลาเข้านอน และเวลาที่เริ่มมีอาการนอนละเมอ จากนั้นในคืนอื่นๆ ให้ลองปลุกให้เขาตื่นก่อนที่จะเริ่มมีอาการนอนละเมอราว 30 นาที แล้วให้เขาหลับต่ออีกครั้ง วิธีนี้จะช่วยลดอาการนอนละเมอเป็นประจำได้ หากการนอนละเมอรบกวนคุณภาพชีวิต ทำให้นอนหลับไม่เพียงพอ หรือนอนหลับคนเดียว ไม่มีใครช่วยดูแล และเริ่มได้รับอันตรายจากการนอนละเมอ ควรปรึกษาแพทย์ที่โรงพยาบาล หรือติดต่อ ศูนย์นิทราเวช โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ขอขอบคุณ ข้อมูล พบแพทย์ ทีมจิตเวชเด็ก รามา ศูนย์นิทราเวช โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ภาพ ไอซ์ทาร์ก 7 วิธีแก้อาการท้องอืด ทำได้ง่ายๆที่ใครก็ทำได้ หลังการกินอาหาร หากพบว่ามีอาการแน่น จุกเสียดที่บริเวณท้องคล้ายอาหารไม่ย่อย รู้สึกท้องตึงๆ หรือมีลมในกระเพาะ เริ่มเหม็นเปรี้ยว อาการเหล่านี้คืออาการของโรคท้องอืดซึ่งจะสร้างความทรมานแก่ผู้ที่เป็นบ่อยๆเป็นอย่างมาก วิธีแก้อาการท้องอืดมีวิธีได้ไม่ยากเพียงเปลี่ยนการกินอาหาร และปรับพฤติกรรมบางอย่างเท่านั้น วิธีแก้อาการท้องอืดมี7วิธี ดังนี้ 1. ลดกินอาหารมัน ของหวาน เนื้อสัตว์ ควรทานอาหารเหล่านี้ในปริมาณที่น้อยลง ถ้ากินอาหารเหล่านี้ในปริมาณที่มากกว่าไม้ยมกในหนึ่งวันจะส่งผลให้เกิดอาการท้องอืดได้ เพราะเป็นอาหารที่กระเพาะจะต้องใช้เวลาในการย่อยนานมาก จนบางครั้งย่อยไม่หมด ก็จะเกิดการสะสม และเกิดแก๊สกับกระเพาะได้นั่นเอง 2. กินผักดิบ การกินผักดิบในปริมาณมากๆในหนึ่งมื้ออาจทำให้บางคนเกิดอาการท้องอืดได้เพราะในผักดิบจะมีใยอาหารเป็นส่วนประกอบหลักในจำนวนมาก แต่เนื่องจากร่างกายไม่มีน้ำย่อยใยอาหาร การย่อยจะใช้แบคทีเรียเป็นตัวย่อย เมื่อมีใยอาหารปริมาณมากจึงทำให้เกิดอาการท้องอืดได้ การกินผักลวก หรือต้มแทนผักดิบจะช่วยได้ 3. ดื่มน้ำอุ่นๆ ในขณะที่เกิดอาการท้องอืดให้หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำเย็น ควรจิบน้ำอุ่นแทน เพราะน้ำอุ่นจะช่วยทำให้น้ำย่อยไหลลงกระเพาะได้ดีขึ้น เป็นผลให้ท้องอืดคลายลง 4. ลดโยเกิร์ตน้ำตาลสูง ถึงแม้จะเป็นอาหารที่มีผลทำให้ลำไส้และระบบขับถ่ายดี แต่การกินในปริมาณที่มากโยเกิร์ตก็ยังมีผลทำให้ท้องอืดได้ เพราะมีน้ำตาลแลคโตสที่จะทำให้เกิดอาการย่อยยากในกระเพาะได้ด้วยเช่นกัน ทางที่ดีควรทานโยเกิร์ตแบบชนิดที่มีน้ำตาลน้อยกว่า 8 กรัมก็จะช่วยได้ 5. ออกกำลังกายบ้าง การออกกำลังกายทำให้ร่างกายกลับมากระปรี้กระเปร่า สดชื่น อวัยวะต่างๆจะทำงานได้ดีขึ้น หากเป็นไปได้เพียงวันละ 30-40 นาที ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นอาการท้องอืดต่างๆก็จะเป็นน้อยลง 6. งดหมากฝรั่ง เพราะในฝรั่งมีซอร์บิตอลซึ่งเป็นสารที่ใช้แทนน้ำตาล สารชนิดนี้เป็นสารที่ร่างกายย่อยาก และใช้เวลานาน จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ท้องอืด อึดอัด หากงดได้อาการท้องอืดจะห่างไกลมากขึ้น 7. ดื่มน้ำขิง นอกจากช่วยให้เกิดความอบอุ่นในร่างกายขณะที่มีอากาศเย็นได้แล้ว ยังสามารถช่วยลดอาการแน่นท้อง จุกเสียด มีแก๊สเพียงชงขิงสดบางๆกับน้ำร้อน แล้วจิบบ่อยๆ ก็จะช่วยขับลมออกมาลดอาการอืดท้องได้อย่างดี จะเห็นได้ว่าการปรับพฤติกรรมการเลี่ยง หรืองดอาหารบางอย่างจะเป็นการช่วยลดอาการท้องอืดได้เป็นหลัก ดังนั้นเมื่อทราบแบบนี้แล้วก็ควรลดละเลิกเพื่อสุขภาพที่ดีจะได้อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ขอขอบคุณ ภาพไอซ์ฮาร์ฟาโท